สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Mini World royale นะครับ เป็นเกมใหม่ของทาง Mini World นะครับเขาสร้างขึ้นมา คือเขา ก๊อป เขาก็ก๊อปมาบางทีแล้วนะครับ เนี่ยผมจะมารีวิวระเบิดแฟลชนะครับ ระเบิดแฟลช ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะโอ้ นี่นะครับ ตาวิ้งเลยครับพอโดนเข้าไปนะครับ สองคู่นี้นี่ทะเลาะกันไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ ผมได้ใช้ระเบิดแฟลชกับเขาไปแล้วหนึ่งรอบนี่เขาตกโลกตายกันทั้งสองคนเลยนะครับผม มัน อันนี้มันผมเคยใช้นะ มันใช้ในโหมดปกติไม่ได้มันต้อง ใช้ใน แบบพวก จับคู่อะจับคู่ ร่วมทีมอันนี้ครับ นะ อยากลองปาใส่คนแถวนี้ ชัวร์ ผมไม่ใช่คนดีนะทุกคน แป๊บนึง เอา จะบอกนะมันกลัวผมกันหมดเลย ปิ้ว ไม่โดน นะครับก็ ระเบิดแฟลช <coughs> เนี่ยจะเป็นระเบิดที่ <coughs> จะทำให้ เกิดแสงขึ้นบนหน้าจอ <coughs> ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นแบบ ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็ใช้เนี่ยหนีได้เพราะว่า ระเบิดแฟลชเนี่ยมันก็หนีได้ดีนะสำหรับผมอะผมว่าดีกว่าระเบิดควันอยู่แต่ว่า ถ้าเราปามันจะไม่ค่อยแม่นไงระเบิดแฟลชเพราะว่าคนมันจะชอบหลบได้ ระเบิดควันน่ะมันก็แค่แบบทำควันใช่ไหมแต่ควันมันก็ไม่ได้ขึ้นเร็วอย่างนั้นเนี่ย มันเพื่อระเบิดแฟลชอะแป๊บเดียววิ่งเลย เนี่ย โป้ง เรียบร้อยเป็นไงทุกคน วิ่งแป๊บเดียวมอไซค์หายไปแล้ว เป็นไง อ่ะเอาไปด้วยค่ะ ไป อ่ะ ไป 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 เอาลุกเหรอ ฮะ ลุกเหรอ ฮะ ไปไหน จะไปไหน มานี่ เปิดแฟลช ปุ้งวิ่ง วิ่งเลยอ่ะ วิ่งเลยอ่ะ โอเค นะครับก็นะวันนี้มีแค่นี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย